โลโล โอเควันนี้ ผมไม่มีอะไรเล่นเลยมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Kurtzpel
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby.
เกม Steam ฟรีไอเกมนี้ผมที่หามาไม่ใช่หรอกไม่มีเกมอะไรเล่นแล้วไปหาเกมฟรีใน Steam ที่หาตาม YouTube ทั่วไป จนผมไปเจอเกมเนี้ยดูจากช่อง หนึ่งผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ โอเคตามนี้นะแล้ววันนี้ผมก็ถ่ายเล่นๆเพราะแต่ก็เปิดเทอมใกล้เปิดเทอมแล้วผมเปิดวันที่8เย่ส่วนมากทุกคนเปิดอะไรวันที่2วันที่1วันที่1ของวันนี้พรุ่งนี้พวกมึงก็เปิดเทอมแล้วเย่เนื่องจากว่าผมเล่นมาสักพักแล้วเพราะฉะนั้น ของก็จะไม่ค่อยเทพสักเท่าไหร่แต่ก็พอ เอาอยู่อะหนึ่งในนั้นก็คือหมัดพวกขาวหนึ่งอันก็คือ Blessing First ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดขออภัยด้วยเพราะอ่านถูกอ่านผิดมั่งนะอันนี้ Foreign Right Foreign Right ก็ เดี๋ยวเจ้า Foreign Right ก็คือ นี่ Foreign Right มันคือกระบอกข้าวหลามติดปืนบักเอกไอเนี่ยยิ่งกว่าปืนทั่วไปอีกมันสามารถแบกได้ทุกอย่างเลยแม้แต่ปืนพวก ใช้แบบเหมือนปืน M16 ก็ได้อย่างเงี้ยยิงทีละ3นัด ยิงแบบช็อตกันก็ได้
วู้ฮู้สุดยอดไปเลย
ตอนนี้ยิงแบบปืนไฟ อันนี้บอกเลยโคตร OP damage โคตรแรงเลย ส่วน skill ที่ผมไปเอามาก็คือ skill น้ำแข็ง กดปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ รอสักแป๊บหนึ่งแล้วมันจะแช่แข็งศัตรู ส่วนอันสุดท้ายก็เป็นการล่องหนนี้ เรากด R ซ้ำก็ได้นะแต่นี่เรากดไม่ได้ไม่รู้ทำไม เดี๋ยวเราจะไป ตีมอนกัน ลืมบอกถ้าเกมนี้มาใหม่ๆผมแนะนำว่าให้เล่นไอ้เจ้าอันนี้เป็นหลักก่อน AI Deathmatch กับ Squad นี้มอนเหมือนกันแต่มันจะไม่เหมือนอันนี้ อันนี้ต้องคาม่าหรืออาวุธ ต้องเป็นเวล3ขึ้นไปถ้าเป็นเวล2หรือเวล1ไม่น่าได้เพราะตายแน่นอน ผมไม่รู้นะเพราะผม เพราะเกมมันตั้งไว้อย่างเงี้ยซึ่ง เวล1 ถึง 2ไม่น่าได้ส่วนของที่มันจะได้ก็ตามนี้ ซึ่งผมเก็บมาหมดแล้วหนึ่งในนั้นจะมีหินคืนชีพแล้วก็กล่องกาชาผมเล่นตั้งแต่เที่ยงยังไม่เห็นได้เลยแต่ของที่มันจะ drop ก็คือไอ้วงแหวนบนหัวเนี่ยที่ผมน่าจะเดานะเพราะปีกอ่ะผมมีอยู่แล้วปีกผมมีอยู่แล้วใครที่ไม่ใช่สายแบบ ล่ามอน นี่ Deathmatch อะไร Capture the flag ก็คือยึดธงส่วนอันนี้ก็เป็นการ cap ได้เยอะที่สุดฝ่ายนั้นชนะ ส่วน2 Deathmatch นี่ผมไม่เคยลองแต่ก็เหมือนไอ้นี่แหละแต่เปลี่ยนจาก3เป็น2แทนเอ้ยเปลี่ยนจาก6เป็น4แทนแค่นี้ ไม่ต่างกันแหละโอเค ส่วนคนที่ไม่ใช่สาย PVP อย่างผมเนี้ยไม่ใช่สาย PVP แต่เป็นแบบประเภทสายล่ามอนอ่ะก็มาตรงนี้ก็ได้ถ้าใครเงิน เป๋าตังพอใครเงินตุงพอก็มานี่ ไปที่รูปไอ้นี่นะ unit นี่สามารถซื้อได้เลย มีท่าทางด้วย นี่พูดมาเยอะแล้วไปตีมอนดีกว่า บอกเลยถ้าแต่งตัวเป็นผู้หญิงโคตรน่ารักเลยถ้ามึงมีแฟชั่นดีอ่ะ ยิ่งผมยาวโคตรผมยาวผมสั้นยิ่งเด่นเลย นี่อย่างคนเนี้ย ว้าว รู้จักวัวขาวป่ะวัว ไอตัวเนี้ยบอกให้ถ้าตอนผมมาเล่นแรกบอกเลยไอตัวเนี้ยรับมือยากมาก เป็น map แบบ map เล็กๆดูดิ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันเหมือนไอเนี้ย แต่ช่างแม่งเหมือนโบสถ์อะ มันไม่เชิงโบสถ์มั้ง ว้าว ไอตัวเนี้ยรับมือยากต้องมีแบบ สาย support ด้วย ตัวนี้คือการตะลุมบอลครับ ไม่ต้องใช้ skill ของไม่ต้องใช้ skill เลยตะลุมบอลเนี่ยแหละ แล้วผมเล่นทีม deathmatch แม่งไม่เคยมาเดี่ยวๆแม่งมาเป็นฝูงเลย ลืมอันนี้เวลาเพื่อนตายเราสามารถชุบเพื่อนได้ป่ะ นี่เห็นป่ะกด2ครั้งได้ หายไปไหนแล้วนี่ ไปเพื่อนฮิวไป มึง มาคุยกับกู นี่สวย เดี๋ยวกระสุน ลืมบอกให้ถ้าบอสตัวเหลืองๆอ่ะอย่าไปคิดแหยมกับมันนะ รอให้มัน skill มันหมดก่อนแล้วค่อยไปตีเพราะถ้า skill แม่งไม่หมดมึงตายฟรีแน่ เพื่อนไปชุบหน่อยไปชุบเพื่อนก็ได้วะ ได้ ยื้อไว้ยื้อไว้มึงอย่าผลักมาหากูนะ บอกแล้ว skill BOSS เวลามันตัวเหลืองๆอ่ะโคตรเหี้ยเลยบางทีนัดเดียวก็หลับอ่ะเฮ้ย ตัวนี้ก็ได้วะ เพื่อนเพื่อนเพื่อน เนว no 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 เกี่ยวเหี้ยอะไรกูเกี่ยวเหี้ยอะไรไม่ยังไม่โล บอกเลยถ้าเจอใครเจอผมอะบอกเลยไม่มีวันได้ตายตลอดหรอกเพราะผมเป็นพวกหน่วยแบบ กู้พยาบาลอะหน่วยพยาบาลอะว้าวไอ้อ้วนไอ้อ้วนเดี๋ยวกู รู้จักหมูตอนเปล่าหมูตอนเดี๋ยวกูจะหั่นมึงเป็นหมูตอน ไม่ เบื่อฆ่ามันฆ่ามันใครก็ได้มาชุบกูหน่อย เยี่ยมเยี่ยมมากเลย เนี่ยบอกแล้ว อย่างสวยน่ารักด้วย ไว้ ต่อด้วยการลมควัน เยี่ยม เกมนี้เติมได้นะ โดยการกดไปตัวที่ตัว C อ่ะ บอกเลย ของดีทางนั้น จุดกรอนี่ โคตรเท่ ถามว่ากูมีไหม หมายถึงเงินน่ะเหรอ ไม่มี <laughs> ส่วนเกมนี้ใครอยาก เกมนี้ใครอยากเล่น หาใน Steam โอเคตามนี้
Jimmy Jam, yeah.